แอน ทองประสมแข่งกับนนกุลจับรางวัลดวงเฮงคว้า 1 ล้านปาร์ตี้ปีใหม่มาดามแป้ง งานปาร์ตี้ปีใหม่จัดล่วงหน้าจัดขึ้นโดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ณ คฤหาสน์สุดหรูกลายเป็นงานประจำปีไปแล้วล่ะค่ะ เพราะเป็นงานที่นอกเหนือจากจะรวมบรรดานางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงมารวมตัวกันแล้ว อาทิ อั้ม พัชราภา แอน ทองประสม แอฟ ทักษอร นัท มีเรีย นุ่น วรนุช เชอรี่ เข็มอัปสร ศรีริต้า เจนเซ่น และก็ยังมีพระเอก ต่อธนภพ และก็มีนนกุลหวานใจของแอฟ ทักษอรมาเป็นสมาชิกใหม่เพิ่ม ปีที่ 2 แล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นปาร์ตี้ที่อบอุ่นและก็ครื้นเครงที่สุด และไฮไลท์นอกจากจะมีก๊วนนางเอกมาร้องเพลง ก็ยังมีการจับรางวัลให้กับผู้โชคดี เป็นของขวัญจากมาดามแป้ง ที่บอกเลยค่ะว่าแต่ละปีนั้นรางวัลนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็ทำเอาบรรดานางเอกเนี่ยกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกจนเสียงแหบกันไปข้างหนึ่งเลยแหละค่ะ ปีที่แล้วรางวัลใหญ่นั้นก็คือทอง 30 บาท และแอฟ ทักษอรนั้นเป็นผู้เข้าชิงกับแอน ทองประสม แต่สุดท้ายแอฟนั้นคว้ารางวัลใหญ่เบิ่มไปครอง แต่ปีนี้แอน ทองประสมเป็นปีของเธอแล้วล่ะค่ะ กับเกมชิงร้อยชิงล้าน ที่เธอและนนกุลหวานใจของสาวแอฟนั้นมาชิงชัยกัน และสุดท้ายสาวแอนนั้นเธอก็เป็นผู้โชคดีคว้ารางวัล 1 ล้านบาทไปแบบสวยๆ
ร้อยนะ ชิงร้อยชิงล้านกล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอน ทองประสมได้รางวัล 1 ล้านบาท
ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแอน ทองประสมด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งปาร์ตี้ที่สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ